好き好きすふわふわふこんな気持ちメロメロディー。
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ My Melody Week นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเบสจะมาทำอะไรตื่นเต้นมากๆเลยนะคะจริงๆการทำโปรเจกต์นี้เนี่ยก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่าเบสจะได้รวบรวมคอลเลกชันของตัวเองแล้วก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรบ้างบางทีเนี่ยซื้อมาแล้วก็ลืมด้วยซ้ำนะคะว่าเคยซื้อมาบางอันแบบซื้อมาแล้วหมกทิ้งเอาไว้ลืมเอามาใช้ก็เยอะแยะไปนะสำหรับคลิปนี้นะคะเบสจะมารวบรวมคอลเลกชันของปากกาดินสอ My Melody เอาใจคนรักปากกานะคะแบบเบสเป็นคนหนึ่งเลยที่เป็นโรคแบบชอบปากกาดินสอมากๆเลยแต่ก่อนเนี่ยจะไปเกาะตู้กระจกดูประจำเลยนะคะว่าปากกาดินสอคอลเลกชันใหม่ออกหรือยังเนี่ยก็ ชอบมากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูคอลเลกชัน My Melody ของเบสกันเลยค่ะเริ่มจากแก๊งหัวโตก่อนละกันนะคะเบสก็มีอยู่ประมาณนี้นะสำหรับตัวหัวโตนะอันนี้เป็นอันแรกเลยที่จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นตัวแรกที่ทำให้เบสรู้สึกว่าเบสอยากจะสะสมของแท้จริงๆอ่ะรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจมากๆเลยนะคะสำหรับการสะสมของ Sanrio ของเบสมาจนถึงทุกวันนี้มันมีบุญคุณกับเบสมากเลยนะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้เบสเนี่ยยกตัว My Melody เป็นตัวแรกนั่นเองค่ะ ตัวนี้เบสซื้อมา490 บาทนะจากตรงร้านติดกับศูนย์ไม่ใช่ศูนย์หนังสือติดกับรั้วจุฬาเลยอะค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยร้านไม่มีแล้วนะเพราะว่าแท่งนี้เนี่ย อายุของเขาเนี่ยน่าจะประมาณ10 ปีได้แล้วนะคะตัวนี้นะ ขายในเว็บแพงมากตัวนี้น่าจะ 2,000 ขึ้นนะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้ตัวนี้ก็เก่ามากแล้วเป็นดินสอกดนะคะขยับหัวไม่ได้ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาจากร้านเกรฟนะคะ220 บาท ต่อไปนะคะจะเป็นตัวคอลเลกชันขยับได้เป็นคอลเลกชันปัจจุบันของ My Melody เลยนะคะจะมีทั้งปากกาแล้วก็ดินสอ2ตัวนี้เนี่ยที่มาต่างกันปากกานะเบสซื้อมาจาก IG นะคะส่วนดินสอเบสซื้อมาจากฮ่องกงนะน่ารักมาก กดแล้วจะขยับสตรอเบอรี่ขึ้นลงแบบนี้ได้นะคะเบสชอบเป็นคนชอบปากกาหัวโตขยับได้มากเลยนะคะมันดูอลังแล้วก็อันนี้จะเป็น My Melody กอดสตรอเบอรี่นะคะซื้อจากร้านเกรฟ ต่อไปมาดูอันนี้กันบ้างอันนี้เนี่ยแถมมากับเจ้าตัวที่ใส่ปากกาดินสอที่เป็นตัวตัวนะคะตัวนั้นเนี่ยเบสซื้อมา650 บาทส่วนตัวนี้เนี่ยเขาแถมมาให้นะจริงๆจะมีคู่กับหมีแต่ว่าตัวหมีเนี่ยเบสไม่เอามารวมแล้วกันนะคะกดก็จะเป็นปากกา น่ารัก อันนี้จะเป็นหัวเล็กนะคะหัวเล็กก็จะอันเล็กๆแบบนี้เก่ามากตัวนี้เนี่ย150 บาทจากร้านเกรฟนะคะเก่าจนแบบหาซื้อไม่ได้แล้วนะสำหรับตัว My Melody ตัวนี้นะ อันนี้จะเป็นโคเลโต้ My Melody นี่มี3สีนะคะน้ำเงินแดงดำนะเบสใส่ไว้3สี ตัวปลอกก็จะเป็น My Melody นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันหาซื้อยากมากคือที่เมืองไทยช็อปไทยไม่ได้นำมาขายนะคะ ตัวโคเลโตตัวนี้เนี่ยอันนี้เบสซื้อมาจากฮ่องกงนะ ก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 300 บาทได้นะคะสำหรับตัวนี้เขียนดีมากเขียนลื่นมากๆเป็นปากกาแบบรักมากๆใช้ทำสรุปสอบบ่อยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนี่อันนี้ก็จะเป็นลูกรักของเบสนะปัจจุบันนี้นะคะสำหรับตัวนี้ปากกา Candy My Melody นะคะ ดีมากพอแบบเปลี่ยนไส้เป็นไส้น้ำเงินปุ๊บเนี่ยพอเราเขียนแล้วเนี่ยน้ำหนักมือพอดีมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็ดีไซน์สวย อันนี้จะเป็นตัว Pilot Acro Ball นะคะ ตัวนี้ก็100กว่าบาทสมัยก่อนซื้อมาประมาณปีหนึ่งได้แล้วนะคะสำหรับตัวนี้ น่ารัก ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นปากกาลบได้ Friction Ball นะคะ เป็น My Melody เหมือนกัน มีสีดำ สีน้ำเงิน สีแดงนะคะ ตอนนี้ก็เลิกใช้ไปแล้วนะตัวนี้เพราะว่าตัวหมึกมันอ่อนเกินอะ ตามมาด้วยตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ย มันหลุดโฟกัสไปนิดนึงนะ ตัวนี้เนี่ยเบสซื้อมาจากฮ่องกงเป็นปากกาดำเหมือนกันนะคะ มันก็จะมีตัวเลื่อนๆได้อะ ยังไม่เคยรีวิวเหมือนกัน ตอนแรกกะจะสะสมให้ครบแล้วมารีวิวนะ ตัวนี้มันก็จะเลื่อนๆได้นะคะ ตัวหมึกปากกาดำเนี่ยเขียนดีไหมเบสว่าก็โอเค แต่ว่าไม่ได้ลื่นมากขนาดนั้นก็อาศัยเก็บสะสม สะสมจนลืมนะคะ ทุกคนสะสมจนลืมไม่ได้นำมาใช้เลย ก็อยู่ในห่อแบบนี้ตลอดเลยนะ ต่อไปเป็นตัวนี้ ซีบ้า Pre-fill ใช่ไหม เป็นของซีบ้าหรือเปล่า ตัวนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นหลายหลายสีเลยนะ มันจะมีทั้งหมด 5 สีด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีตัว My Melody ห้อย แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเบสไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะว่าหมึกมันเวลาขีดมันจะขาดขาดหายหายนะคะ ตัวนี้ น่ารัก อันนี้เบสซื้อมา 450 บาท แต่ว่าช่วงนี้เนี่ย เห็นเขาว่าเขาลดราคากันเหลืออยู่ไม่กี่บาทเองนะสำหรับตัว Pre-fill ตัวนี้นะคะ ก็อยากจะไปสะสมให้ครบคอลเลกชันเหมือนกันเอาไว้เดี๋ยวถ้าลดราคามากๆเนี่ย จะไปจัดลายอื่นๆนะคะ ตอนนี้มีแค่ My May กับ Little Twin Star เท่านั้นนะ ต่อไปนะคะจะเป็นนี่คุรุโตกะดินสอที่สุดของเบสในดวงใจของเบสเลยนะคะ ตัวนี้เป็นดินสอเหลาไส้เวลาเขียนแล้วเนี่ยไส้จะแหลมตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งหมุนมือเลยนะคะ ชอบมากมาก และ 2 อันสุดท้ายนะคะ จะเป็นตัวนี้ เป็นตัวดินสอกดเขย่าได้ Dr. Grip นะคะ Pilot Dr. Grip ของเบสพอเขย่าปุ๊บเนี่ยตัวไส้ก็จะออกมานะคะ แบบนี้ก็จะเป็นสีชมพูแบบนี้นะ จะเป็นอันเหมือนกับที่เบสส่งไปให้เด็กจิ๋วนะคะ แต่ว่าของเด็กจิ๋วจะเป็นลายของ Little Twin Star แต่ที่เบสมีอยู่ในมือตอนนี้เป็นลาย My Melody นะคะ ลายหวานตัวนี้เนี่ยยังไม่เคยแกะออกมาจากแพ็กเกจเลยนะคะ ก็รักษาเอาไว้อย่างดีเลย และสุดท้ายนะคะจะเป็น Dr. Grip G Spec นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น original ที่ออกมานานแสนนานมาแล้วนะ ลายของเขาก็จะเป็น My Melody เช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าตัว grip ตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้ไล่ระดับสีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทั้งหมดของตัวคอลเลกชันดินสอปากกาที่เบสมีนะ ก็ลองเดี๋ยวลองรวบรวมกันมาว่าเยอะประมาณไหนนะคะ ก็ประมาณกำมือหนึ่งได้นะ10 กว่าแท่งนะคะ ประมาณนี้นะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวปากกาดินสอคอลเลกชันของ My Melody ทั้งหมดที่เบนมีนะคะ ถ้าหากว่าลืมชิ้นไหนไปต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยหยิบออกมาแล้วก็ลืมวางไว้ต่างๆที่ไว้ในกล่องดินสอบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าเท่าที่จำได้ก็น่าจะครบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูเบสจะนำ My Melody แบบไหนมารีวิวอีกค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ